ถ้าใครทำอะไรอยู่เพื่อที่จะแบบ ทำตามคำสั่งเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งนี้มันมีคุณค่าไม่มีคุณค่าไม่รู้ละใครสั่งมากูก็ทำไป ใครโทรมาให้ทำอะไรก็ทำเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง มันอยู่ไม่ได้นานหรอกครับ มันอยู่แต่การที่คนที่ทำอะไรแล้วรู้ถึงเป้าหมายตนเองรู้ถึงคุณค่าในตัวเองเนี่ย อันนี้สิ ของจริง และเขาก็จะไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมใดๆทั้งสิ้น สถานการณ์ช่วงนี้นะ มันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงโลกธรรมแปด ใครพอคุ้นๆบ้างครับ แต่น่าจะเคยได้ยินแหละอาจจะไม่รู้ว่ามันคือโลกธรรมแปดนะ โลกธรรมแปดเป็นดูเป็นภาษาธรรมะเนาะเอาเป็นว่า ลองฟังอันนี้เคยได้ยินไหมได้ลาภ เสื่อมส้มตำไม่ใช่ครับได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุข ทุกข์ นับได้8ไหม อย่างละสี่มันเป็น4คู่นะ4คู่ คู่บวกกับคู่ลบ คู่บวกกับคู่ตรงข้าม ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ มันเป็นของคู่กัน โลกธรรม8เนี่ยถ้า ใครเข้าไปอยู่ในวังวน กับโลกธรรมก็คือมันเป็นธรรมดาของ โลกที่เป็น กามาวจร ของเรานะตอนนี้นะก็อยู่ในวังวนของ ความอยาก ได้ของมาได้ลาภมาก็ต้องมีวันหนึ่งก็ต้องเสียมันไป วันที่ได้มามันเป็นสุขเนาะวันที่เสียไปมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันเลยครับก็ได้ยศตำแหน่งมา ก็ต้องหาทางที่จะเก็บมันไว้ถ้าเสียไปเราก็มีความเศร้าความทุกข์ เวลามีคนสรรเสริญ ยินดีปรีดากับเราเราก็มีความสุข แต่ถ้าวันหนึ่งมีคนติฉินนินทาเนี่ย มันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา และที่ตรงที่สุดก็อย่างสุดท้ายครับมีความสุข มันก็ต้องเดี๋ยวก็ มีความทุกข์ปะปนกันไปสิ่งนี้จะเจอไม่ว่ายากดีมีจนขนาดไหน ก็ มี โอกาสหรือมีสิทธิ์สูงที่จะได้ไปพัวพันกับเจ้าโลกธรรม8นี้ ทีนี้ เราจะหลุดจากวังวนของโลกธรรม8นี้อย่างไรนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือ ถามตัวเองครับว่า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ เราทำเพื่ออะไร คุณค่าของสิ่งที่เราทำมันคืออะไร เมื่อเราตระหนักรู้ถึงคุณค่า ของสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยแล้วก็เป้าหมายของเราแล้ว ไม่ว่า จะได้ลาภจะได้ผลตอบแทนหรือไม่ได้ผลตอบแทนจากสิ่งนั้นหรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่สนนะเพราะเรารู้ถึงคุณค่าในสิ่งที่เราทำ จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง ถามว่ามีผลไหม ถ้าเรารู้อยู่ ว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่ามากแค่ไหน ตำแหน่งก็ไม่สนนะมันจะได้ไม่ได้ มันก็ไม่ทำให้เราสุขเราทุกข์ขึ้นมา สรรเสริญนินทา ไม่ว่าใครจะมาชมหรือมานินทาเรา ถ้าเรารู้ถึงเป้าหมายของเรา รู้ถึงสิ่ง รู้ถึง คุณค่าในสิ่งที่เราทำ ใครจะว่ายังไงจะชมจะนินทา มันก็ไม่กระเทือนครับ ก็นี่แหละครับ นึกถึงโลกธรรม8ครับ ในสภาวะการตอนนี้เนาะ ก็ลอง นึกย้อนดูครับว่า อยากชวนทุกคนแหละย้อนนึกดูนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราทำ มันมีคุณค่าอย่างไรบ้าง มีเป้าหมายอย่างไรบ้าง ถ้าใครทำอะไรอยู่เพื่อที่จะแบบ ทำตามคำสั่งเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งนี้มันมีคุณค่าไม่มีคุณค่าไม่รู้ละใครสั่งมากูก็ทำไป ใครโทรมาให้ทำอะไรก็ทำเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง มันอยู่ไม่ได้นานหรอกครับ มันอยู่แต่การที่คนที่ทำอะไรแล้วรู้ถึงเป้าหมายตนเองรู้ถึงคุณค่าในตัวเองเนี่ย อันนี้สิ ของจริง และเขาก็จะไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมใดๆทั้งสิ้น ผมก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้นะก็ ขอให้ทุกคนลองดูครับ ฝึกดูครับ มันอาจจะมีแบบ วอกแวกไปบ้างเนาะ ทั้งลาภทั้งตำแหน่งมันหอมหวานครับ คำสรรเสริญนี่ยิ่งหอมหวานเลยเราพร้อมที่จะลอยไปได้เลย แต่ลอง ย้อนกลับมาดูเสมอๆเนาะว่าสิ่งที่เราทำคุณค่ามันคืออะไรเป้าหมายที่เราต้องการมันคืออะไร และเราทำเพื่ออะไรอยู่ นะ ก็หวังว่าทุกคนจะหลุดออกจาก โลกธรรม8นี้ได้นะครับ หวังตัวผมเหมือนกัน ขอบคุณมากครับ